อีกหนึ่งรุ่นฮอตฮิตยอดนิยมครับ กับคันนี้เลย Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาว โอ้ สวยมากๆนะครับผมทำไมรุ่นนี้ถึงนิยมทำไมรุ่นนี้คนถึงถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ก็ได้เป็นตัวรถ ห้า ประตูนะครับ ยกสูงนิดหน่อยนะครับผมก็เหมาะกับในตัวของสภาพถนนบ้านเรามากๆนะครับ แล้วก็คนที่ชอบใช้บางทีมา ถ้าเกิดว่าไปพวกเจ็ดที่นั่งหรือไปรถใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้บางทีมันขึ้นลงลำบากนะ ผมว่าสเปคนี้ระยะนี้ก็กำลังดีนะหน้าตาอะไรก็ดูสวยงามนะครับ ได้ในเรื่องของความประหยัดนะ ประหยัดพลังงานเป็นตัวของไฮบริดด้วย เครื่องยนต์ก็ดีนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ของทาง Toyota เขามานะครับผมหน้าตาสวยงามนะครับ ตัวสมาร์ทตัวเริ่มต้นจะขาดด้านหน้าก็แค่ในตัวของไฟตัดหมอกเท่านั้นเองนะครับ ไม่เป็นไรไปซื้อใส่ซื้อเพิ่มซื้อเติมได้ ถ้าเน้นขับเน้นประหยัดแล้วก็ผมว่าคันนี้มาให้ครบเลยนะล้อเรืออะไรต่างๆ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมือเปิดก็ปลดล็อกปิดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งสะดวกดีนะ ในส่วนนี้ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่า ว่าเป็นยังไงว่าไอ้เจ้าตัวสมาร์ทเนี่ยออปชันที่ให้มามันพอไหมสำหรับในเรื่องของการใช้งาน แต่ถ้าจะขยับรุ่นต้องเพิ่มเท่าไหร่หรือยังไงปะมานั่งคุยข้างในกันครับ ไปชมกัน ผมนั่งดูฟังก์ชันด้านในแล้วก็พิจารณาเฮ้ยผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับในตัวของตัวเริ่มตัวนี้นะครับ อย่างน้อยพวงมาลัยส่วนนี้คุณก็เป็นตัว multi มาให้หน้าจอก็สวยงามนะครับผมเป็นแบบ manual นะ เป็นหน้าจอเข็มให้เฮ้ยผมว่าดูสปอร์ตดูเท่ดีว่ะ แล้วก็ส่วนของหน้าจอตรงกลางก็ระบบแบบสัมผัสแล้วใช้งานได้ตามปกตินะครับ อยากจะฟังเพลงเชื่อมบลูทูธกับตัวของมือถือตัวนี้ก็จัดการได้เลยนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆ ก็มีให้ครบแอร์หน้าแอร์หลังตัวนี้ก็ครบแล้วนะครับแอร์หลังตัวนี้ก็มีให้ แล้วก็หัวเกียร์อะไรต่างๆ ก็สวยคุณภาพดี ส่วนของเบาะต่างๆนะครับผมก็ยังเดิมๆอยู่นะ ในตัวนี้นั่งก็นุ่มสบายนะ ไม่ว่าจะตัวไหนก็แล้วแต่เบาะเหมือนกันหมดเลยแต่จะต่างแค่ตัวของสีแค่นั้นเองนะครับ ส่วนของหลังคาก็จะเป็นหลังคาดำผมชอบนะ เวลาหลังคาดำนะครับภายในมันก็เน้นดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความประหยัดแล้วก็แล้วก็เน้นในเรื่องของความกว้างขวางความสะดวกสบาย ผมว่า Cross คันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะ แม้ออปชันบางอย่างอาจจะลดทอนลงไปบ้าง อย่างเช่นพวกประตูไฟฟ้าตัวนี้เขาไม่ได้ให้มา คุณอาจจะต้องแบบใช้มือเปิดเอง แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ กับราคาเบาๆไปเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ น่าใช้น่าเล่นขนาดไหนไปดูกันครับ ราคาครับคันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้ เห็นไหมประหยัดด้วยนะครับ ในเรื่องของพลังงานหรือแม้กระทั่งตัวของน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะ ถือว่าโอเคนะครับผมในเรทนี้คุณลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับที่โตโต้คาร์นะครับใครที่สนใจ Toyota Corolla Cross ตอนนี้เรามีเข้ามาหลายสีเลยนะครับสีเทาสีแดงสีดำนะครับผมแล้วก็สีขาวคันนี้สอบถามกันเข้ามาได้เลยพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.